ลุงอยู่กลางถนนพอดี อ่ะ โดนหัวลุงฮั้นเลย ยาวไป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  ลุงฮั้นพา ข้างหลังก็จะเป็น ทางข้างหลัง เราข้างล่าง ข้างหน้าถ่ายเป็นอ๋อถ่ายข้างหลัง
อ่าถ่ายอย่างนี้ค่ะ
ฝั่งนี้มาเป็น
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ยาวไปยาวไปยาวไป นี่ ทางนี้เป็นทางเลี้ยวเราก็เลี้ยวตาม นี่เป็นสะพานซิ่งนะคะ ดอกไม้กำลังเขียวนะคะ ยาย ยายมานั่งกินลมชมวิวอยู่ตรงนี้ กินกาแฟกันคุยกันไป ตามภาษาคนแก่ เพื่อน เรา เราก็ไปกันตามภาษาคนแก่ ชอบคนตรงนี้นะคะ ยาวไปยาวไป ข้างทางก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนข้างทาง ค่ะจะเป็นอย่างนี้ มีรถไถด้วยเนี่ยรถไถฝั่งนู้น มีดอกไม้ด้วยดิ เป็นบ้านเรา เขาเรียกดอกสโหน <laughs> เหลืองๆอย่างนี้ไม่พ้นดอกสโหนแต่อันนี้เขาเรียกดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะเพื่อน นี่เราทุ่งหญ้าบ้านหลังนี้สวยจัง บ้านหลังนี้สวยมากเลย นี่เป็นทุ่งหญ้า ตรงนู้นเป็นฟาร์มนะคะฟาร์มเลี้ยงวัวโน้นนะ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่เป็นฟาร์มเลี้ยงวัวนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กัน ถ้าเกิดวิว ถ้าเกิดวิวข้างหน้าไม่สวยเอาวิวข้างหลังไปกันแล้วกัน <laughs> เพื่อนบอกพี่เอ๋โอ้โคตรเวียนหัวเลย ใครเขาถ่ายวิวข้างหลังกันเอ้าก็วิวข้างหลังมันสวยวิวข้างหน้าไม่สวยก็เอาวิวข้างหลังไปก่อน <laughs> อันนี้ข้ามทางรถไฟค่ะ เออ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  อย่าไปอย่าไปอย่าไปช่วยช่วย นี่ก็จะเป็นทุ่งนาทุ่งหญ้า สุดลูกหูลูกตา อันนี้ก็จะเป็นเมืองใกล้ๆที่เอ๋อยู่อ่ะเขาเรียกเมือง เอส นะคะ S S R นะคะเมือง S เนี่ยเขาเรียกเมือง S นะคะเพื่อนๆเนี่ย ดูไบ ดูบรรยากาศ บรรยากาศของคนที่นี่ ดูบ้านแถวๆนี้ มีม้าด้วย ลูก บ้าน อย่าไปอย่าไปลูกเพ่ ดูบ้านช่องแถวแถว หมู่บ้านอื่น นี่จะเป็นโรงเรียนนะคะเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นโรงเรียนนะคะเพื่อน นี่จะเป็นโรงเรียน ไอ้บ้านมันสวยป่ะ บ้านเดียวเนี่ย เนี่ยบ้านเดียว บ้านหลังนี้ขายนะคะ บ้านหลังนี้ขาย ค่ะไม่ดู แล่นมาฮิ้วฮิ้วใส่เรา ร้านอาหาร แถวนี้เป็นร้านอาหาร ว่า เดี๋ยวพักสักครู่ก่อนนะคะ อันนี้ ฮอลแลนด์ก็เป็นอะไรที่ แบบ มี ความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพื่อนๆมีพวกต้นไม้ ป่าไม้ เขารักเขาชอบอะไรที่เขาอนุรักษ์ธรรมชาติกันนะคะเพื่อน เห็นไหมเวลาไปไหนเพื่อนๆจะเห็นแบบว่าต้นไม้ต่อให้ว่าเขาอยู่ในเมืองใหญ่ขนาดไหนเขาก็มีต้นไม้นะคะ ลุงฮันก็จะเข้าไปในนี้ อ่า บ้านหลังนี้หลังเดียว เดี๋ยวพักสักครู่ก่อนนะ บ้านหลังนี้สวยกันนะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็น บ้านหลังติดกันบ้านหลังนี้ หลังเดียว บ้านหลัง มาดูบ้านนี้ ลุงฮันพาซิ่ง ดูบ้านดูช่อง ละแวกแถวๆนี่ ที่ ของเครื่องเกษตร ของเครื่องการทำเกษตร ไม่ยาวนะคะ ยาวเลย เลยมันก็ มีรถไถด้วย โอ้ ลำห้วย ลำห้วยแล้วค่ะ ไม้สัก เลี้ยงวัวค่ะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงควาย ฟาร์มโคอะไรเงี้ยมีวัวมีควาย เพื่อนๆคะเห็นต้นไม้ปะ เห็นไหมเพื่อนเห็นเห็นปะ ไม้สักสวยนะเห็นปะ ค่ะ เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยค่ะ บ้านอยู่แบบบ้าน เอา ลุงค่ะจริงนะลุง ลุงขับเร็วไปหน่อยค่ะลุง เนี่ยค่ะเขาเก็บหญ้านะเห็นปะ เก็บหญ้าเอาไว้ในครัวแล้วถึงเวลาแห้งเขาก็เอาไปม้วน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 ก็มีเครื่อง นะคะ ถ้ามีเครื่องเก็บแล้วก็มีเครื่อง ทำ ที่เก็บหญ้านะคะเพื่อน เนี่ยบ้านเป็น บ้านหลังนี้ค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ โอ้ยบ้านหลังนี้เป็นสนามกอล์ฟไปเลย นะคะ นี่แหละค่ะฮอลแลนด์ค่ะเพื่อน นี่ม้า นี่เลี้ยงม้าเห็นเปล่า เห็นม้าเปล่า ลูกพี่เรา จอดเลี้ยวไป นะคะ เพื่อนๆอย่าไปอย่าไปอย่าไป ดูบ้านหลังนี้สวยจัง ถ่ายไม่ทัน จะไม่เลย จะบีบแต่ใส่ตู้ทำไม ข้ามทาง ตรงนี้ข้ามทางรถไฟนะคะเพื่อ หาไฟ โอ้ ตรงนี้เป็นสวนสัตว์นะคะ เดี๋ยวว่างๆเอ๋พามาเที่ยวตรงนี้ตรงนี้มันเป็นสวนสัตว์ อันนี้ถึงบอสโตแล้วนะคะ โอ้มาที่เราแฟนหมาอันนี้เป็นสนามเด็ก เล่นกัน
Zou
โอ้อีก อีกเป็นเทนนิสเอาอยู่เวียน
Ja, dat wil ik.
ฮะ
Ja, dat wil ik.
นี่จะเป็นสนามฮอกกี้ของเด็กเหรอ เนี่ยค่ะ ฮอลแลนด์นะคะ ต้นไม้ พักคู่ก่อนนะ นี่สวนสาธารณะ ที่ออกกำลังกาย ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะเพื่อนๆ มันเมื่อยตูด
Pijn in je kop? Ik ook. Ik ook.
ดูกัน
Zeg je nog meer pijn in je voet?
ปวดตูด
Kwart uit.
อ่า ปวดตูด
Als kwart uit en kwart cent.
เดี๋ยวพักสักครู่ก่อนนะ เป็นกวางปะ ปากกว้าง ลุงฮันพาซิ่ง จะไปบ้านแล้วค่ะ โอ้ ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะเนี่ยบริเวณแถวแถวบ้านเองเป็นอย่างเงี้ย ถึงบ้านแล้วค่ะ ลุงฮันพาซิ่ง เข้ามาในตัวเมืองแล้วเข้ามา ตอนแรกเราไปนู่น บ้านอื่น บ้านนี้ลุงฮันบอกเป็นบ้านคุณหมอ ทันตแพทย์ อะ ดูเขาทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ บาย <laughs> ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs>
Wie war's da?
ติดไฟเด็กเห็นนิด
Ah.
ติดไฟแดงค่ะเพื่อนๆแป๊บนึง อันนี้ร้านยา อันนี้เฮาส์อาร์ตนะคะ ก็คือว่า เขาเรียกถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียก อนามัยนะเมื่อกี้ อันนี้โบสถ์นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นโบสถ์นะ เนี่ย ตรงนี้เป็นโบสถ์ อันเมื่อกี้เขาเรียกอนามัยเวลาเป็นอะไรก็มาหาหมอที่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้โบสถ์ที่เขาแต่งงาน โบสถ์เล็กๆตรงเนี้ย อันนี้มันมาใน มันมาในหมู่บ้านนี่แล้ว โอ้ยลุงฮันพาซิ่งมากเลยค่ะ โอ้ ขับซิ่งไหนไม่รู้ลุงฮัน อันนี้ในตัวบ็อกเซอร์ก็จะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ในตัวเมืองที่เออยู่ ตอนเย็นแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีมีเนี่ยตรงนี้ทุกวันศุกร์เขาจะมีตลาดนัดที่เอเคยพาไป โอ้ที่เอเคยพาไปอ่ะ นี่ ลุงฮันเขาจะมาสั่ง ร้าน นี่เฟรนช์ฟราย แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
ครับ
โอ้ยคันนี้ ว่าโมเมนต์ โอ้ ลง ลงไม่ได้ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆเราไปสั่งเฟรนช์ฟรายกันก่อน ขอบคุณที่กดติดตามและ subscribe นะคะ บ๊ายบาย